ก็สวัสดีทุกคนละทุกทุกท่าน นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวรหัสอ่า พันสองร้อยเนาะ ก็เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นะครับผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรานประลองไม่ใช่ครับผิดอันโทษที อันดับนะครับ อ่าพลังอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกของเซิร์ฟนะครับผม แล้วก็การผ่านด่านอยู่ที่สองร้อยสี่สิบหกนะครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่อ่าสองร้อยยี่สิบสี่นะครับกิลอันดับสี่เนาะแค่นี้รีวิวแบบรวดเร็วเลยนะครับ อ่าส่วน ตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับผม หมดแล้วครับ มา ไปดูในเนื้อหาอุปกรณ์เลยนะครับ นี่นะครับ จักรพรรดิเด็กอาวุธสามดาวนะครับผม ของแน่นๆเลยนะครับของแน่นๆเลย โกเคสึอาวุธสามดาวนะครับผม แล้วก็กระบองเหล็กอาวุธสามดาวนะครับผม โอ้โห สุดไปเลยครับพี่น้อง ราชาทะเล ไม่ไม่ได้มีอาวุธสามดาวนะครับเกียโรกิโลไม่นะฮะ เมลซากาดไม่นะครับ ส่วนอาชูราคาบุโตะไม่มีอาวุธสามดาวนะครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมีแค่นี้นะครับที่รีวิวนะ แล้วก็เหลือ อ่า กลยุทธ์นะครับ นี่นะครับผมมีแค่นี้ ส่วนตัวดำในรหัสนี้อ่าค่อนข้างที่จะ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ห้าสิบกับอ่าตัวอาวุธสามสิบเจ็ดนะครับผม หินปลุกตื่นก็มี อ่าหินบาคุซันนะครับผมแล้วก็จักรพรรดิเด็กแล้วก็กระบองเหล็กนะครับผม อ่าถ้ามาอีกรอบหนึ่งทำเป็นอ่าพัดสี่สองได้แล้วนะครับสองตัวนี้ ไม่ธรรมดาจริงครับ ไอ ดี นี้ เดี๋ยวให้ดู พี วี พี รอบหนึ่งก็ได้นะ อุ้ย เด็กโหลดนานมากครับเซิร์ฟนี้ ไหวไหมครับเนี่ย โอ้โห ว่ากูไหววะไอ้ กลัวจะไม่ไหวสิครับเนี่ย พวกนี้ไม่ธรรมดาซะด้วย อืม มาลองกันสักตาหนึ่งครับ ไม่เสียหายแล้วครับ โอ้ เด็กโหลดนานนะครับเซิร์ฟนี้ ตั้งแต่เข้ามารู้สึกเลยว่าเด็ก ไอ้ไม่ใช่เด็กโหลดนานไซตามะ เออ เชียมั่ว จังหวะนี้ บาคุสันฝั่งเขาเปิดก่อน จังหวะนี้ โอ้โห สามล้านครับ จังหวะนี้ อึ๊บ เมลสกัด กลยุทธ์นะครับ ของกลยุทธ์ อืมโกเฮสึผมเตะไปครับ เพิ่มความเร็วมาครับ ไม่ใช่เพิ่มความเร็วไอ้สัตว์พูดผิด ดวง โป๊ะ สี่ล้านแปดนะครับผม อือหือ โกเฮสึเขาหนึ่งล้านครับผม โอ้โห ไล่โจมตีครับจังหวะนี้ วันนี้ผมเอามาครับ อือหือ สามล้านแปดนะฮะ อือหมาผมตีไปนะครับ นี่ตบปู สิบสามล้านครับผม กระบองเหล็กจังหวะนี้ไปครับ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 โอ้โห หกล้านครับผม วันนี้ตุ๊บเจ้าทะเลผมเปิดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เด็กตุ๊บ สิบเอ็ดล้านครับผม ดวงสะท้อนมา โอ้โห เป็นที่เรียบร้อยไปเลยเนาะ อาตอมิกคัสซัมครับ อืม สิบล้านนะ อีกรอบหนึ่งครับ เก้าล้านนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว มีการแพ้สูงมากเลยนะครับ โกเฮสึเขาเปิดไปครับ โอ้โห สามสิบสามล้านครับผม อู้ อู้ เจ้าทะเลผมหายไปแล้วครับผม วันนี้ผมก็ไม่น้อยหน้า ยี่สิบเอ็ดล้านครับผม เมลสกาดผมไม่มีเกณฑ์นะครับ ชุบชีวิตไม่ได้ สวยเลยทีนี้ อะตอมิกคัสซัมเปิดมาครับ โอ้โห จังหวะนี้อืม ไล่โจมตีแล้วครับ จังหวะนี้จากกลยุทธ์ เมลสกัดปุ๊บ ชุบใครมาครับผม ไม่ชุบ จังหวะนี้เปิดไปเลยครับ ยี่สิบสองล้านนะครับ สองล้าน จังหวะนี้เจ้าทะเลกลับมาครับผม โอ้ย ปั่นนะ อืดอืด อือหือ โอ้โห สะท้อนแรงมากครับผม จังหวะนี้ ด้วง ปุ๊บ เปิดมา สี่ล้านสามครับผม ด้วงอีกทีนะครับ อือหือ สี่ล้านหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห ติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับผม อือหือ โกยสึเปิดมาอีกรอบครับ สิบห้าล้านครับผม ตายเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้เมลซากะผมชุบชีวิตมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ชึบ ปึ๊บ ด้วง เปาะ สี่ล้านห้านะครับ โอ้โห ตายไปเลยครับผม แล้ววันนี้เมลซากะผม ตัวนี้ดวงเปิดไปอีกรอบนึง ตุ๊บ อื้อหือ ลุกไหม วันนี้ลุกไหมครับ มาดูกัน น็อกไปไหม ต้องล้มแล้วแหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อืม ไล่โจมตีอีกรอบ จังหวะนี้แพ้แล้ว ต้องจัดทีมดีๆนะครับเนี่ย อืม ซันตามะ ลุกนานๆมากครับ ก็อันดับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คงไม่ไปไหน เพราะว่าขึ้นยากเอาเรื่อง อืม คอเกียโรน่ากลัวมากเลยนะครับผม ก็นะครับ อ่า ใครสนใจ ไอ ดี นี้ ถ้าอยากจะซื้อต่อจริงๆนะครับ ติดต่อผมมานะ อ่า ขายพันสองแล้วนะฮะ ไม่ลดจริงๆ อ่า เดี๋ยวมาดู อ่า วี ไอ พี ก่อนเนาะ ลืมเลย นี่ครับ ไอ ดี นี้เติมไปสองร้อยสิบแบงค์นะครับ เอาไปคูณก็ประมาณไม่กี่บาทจำไม่ได้ ไม่กี่บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงมาก ไอ ดี นี้ไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นหรอก ก็ วันนี้กราบสวัสดี ลาไปก่อนครับผม